พี่น้องคริสเตียนส่วนมากทุกวันนี้นะครับไม่รู้จักคุณค่าที่ครบถ้วนของพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นะฮะถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยเราจะใช้คำว่าดูถูกก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากว่าทุกวันนี้เนี่ยเมื่อเราทำบาปเราก็ไม่กล้าที่จะสารภาพกับพระเจ้าเราคิดว่าพระโลหิตของพระเยซูนะครับไม่มีคุณค่าพอที่ทำให้พระเจ้าเนี่ยยกโทษให้เราได้นะครับเรามักจะคิดว่าการสารภาพเนี่ยต้องมาพร้อมกับการกลับใจใหม่การเปลี่ยนแปลงการทำตัวให้ดีขึ้นเลิกทำบาปเพื่อพระเจ้านะครับจะสามารถยกโทษให้เราได้แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับการยกโทษบาปของพระเจ้าเนี่ยไม่ต้องการที่จะพึ่งการทำดีของเราการเปลี่ยนแปลงของเราการเลิกไปทำบาปแล้วมาหาพระเจ้าและสารภาพเนี่ยพระเจ้าจึงยกโทษให้เราอันนี้ไม่ครับการยกโทษบาปของพระเจ้าไม่ได้เกี่ยวกับการทำบาปของเราเนี่ยว่ามีปริมาณมากน้อยแค่ไหน ใหญ่เล็กแค่ไหน ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่เกี่ยวกันเลยนะครับคือการยกโทษบาปของพระเจ้าคือเป็นเพราะพระโลหิตนะครับพระโลหิตของพระบุตรของพระองค์นะครับเป็นเหตุให้พระเจ้ายกโทษให้เรานะฮะ และถ้าหากว่าเราทำบาปวันไหนเราสารภาพการยกโทษก็ตามมานะครับ โอเคนะครับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นะฮะมีคุณค่ามากมายมหาศาลเพียงพอที่พระเจ้าจะยกโทษให้เราได้นะครับ เรากล้ามาสารภาพเมื่อเราไปทำบาป พระเจ้าก็ยกโทษให้เรานะฮะและนี่คือการจัดการ กับความบาปโดยพระโลหิตของพระเยซูนะฮะเป็นคุณค่าของพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ประการแรกนะฮะและประการที่สองนะครับการที่เราเข้ามาหาพระเจ้าทุกวันทุกเวลาเนี่ยคือเราเข้ามาได้ทางเดียวเท่านั้นก็คือทางพระโลหิต ซึ่งทางอื่นพระเจ้าไม่ต้อนรับนะเราคิดว่าเราเป็นคนดีเราทำตัวให้น่ารักเราทำตัวให้บริสุทธิ์ชอบธรรมไม่ทำบาปแล้วเรามาหาพระเจ้าพระเจ้าก็จะต้อนรับเราอันนี้ไม่ครับผมเป็นความเข้าใจผิดนะฮะซึ่งมีทางเดียวเท่านั้นที่พระเจ้าจะต้อนรับเราก็คือทางพระโลหิต ฮีบรูบทที่10ข้อที่19นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสผ่านอาจารย์เปาโลว่าเราจึงกล้าที่จะเข้ามาหาพระเจ้าโดยทางพระโลหิตนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพระโลหิตนะครับ ไม่เพียงแต่ตั้งไว้เพื่อให้เราสารภาพบาปและพระเจ้าก็จะยกโทษให้ แต่นะครับพระโลหิตก็มีคุณค่าที่เรานะครับสามารถเข้ามาหาพระเจ้าโดยทางพระโลหิตเนี่ยทุกวันทุกเวลาทุกนาทีได้ทุกครั้งถึงแม้ว่าเรายังทำบาปอยู่ถึงแม้ว่าเรายังโกรธอยู่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่หยิ่งผยองพองตัวหรือรักโลกนี้หรือมีกิเลสตัณหาโลภโกรธหลงอะไรก็ตามนะครับไม่สำคัญเลยนะฮะซึ่งเรามาหาพระเจ้าเราเอ่ยปากนะครับร้องออกพระนามของพระเยซูคริสต์เราร้องออกพระนามพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าข้าพระองค์มาหาพระองค์ในขณะนี้ข้าพระองค์กำลังโกรธหรือกำลังมีความบาปกำลังทำผิดบาปอยู่แต่ข้าพระองค์มาหาพระองค์เนี่ยด้วยทางพระโลหิตนะครับและพระเจ้านะครับก็จะต้อนรับเรานะฮะพระเจ้าสัญญาแล้วไงคือสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมพระเจ้าก็ต้องทำตามสัญญานะครับคริสเตียนส่วนมากพวกเรากลัวนะฮะกลัวพระเจ้า เมื่อเรามีบาปเมื่อเราทำบาปและเราไม่กล้าที่จะมาหาพระเจ้าและหลายๆ ครั้งนะครับที่เราเห็นว่าความบาปของเราทำบ่อยมากบาปที่ใหญ่มากเราก็ไม่กล้านะครับที่จะเข้ามาหาพระเจ้าเราจึงคิดไปเองนะครับว่าพระเจ้าคงจะไม่ต้อนรับเราพระเจ้าคงจะไม่ยกโทษให้ฉันหรอกแต่นี่เป็นความเข้าใจผิดเป็นการหลอกลวงตัวเองของเรานะฮะซึ่งเราไม่เข้าใจพระคำพระเจ้าเราไม่เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับจึงทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่อยู่ในความกลัวอยู่ในความไม่มั่นใจในการยกโทษของพระเจ้า อยู่ในความผิดบาปที่สะสมเอาไว้และเรานะครับก็ไม่มีความสงบสุขอยู่ภายในใจของเราและไม่มีสันติสุขกับพระเจ้านะฮะ และคุณค่าของพระโลหิตของพระเยซูคริสต์อีกประการหนึ่งนะครับก็คือการทำลายการฟ้องร้องของซาตานเมื่อก่อนนะครับมารซาตานสามารถที่จะฟ้องร้องคนของพระเจ้าได้นะฮะถ้าหากว่าใครทำผิดอะไรมันก็จะไปฟ้องพระเจ้าบอกว่าเนี่ยนะคนของพระองค์ทำผิดทำบาปเนี่ยลงโทษเลยจัดการสิพระเจ้าก็ต้องลงโทษนะครับแต่นะฮะ ทุกวันนี้เรามีพระเยซูคริสต์และเรามีพระโลหิตของพระเยซูเนี่ยสามารถที่จะกำจัดและจัดการกับการฟ้องร้องของผีมารซาตานได้นะครับซึ่งพระโลหิตของพระเยซูเนี่ยจ่ายแล้วและพระโลหิตนี้นะครับทำลายการฟ้องร้องของซาตานมันไม่มีสิทธิ์มันไม่บังอาจมันไม่กล้าอีกแล้วนะครับที่จะฟ้องร้องความผิดของเราต่อพระเจ้านะฮะวันนี้มีใครทำผิดคนโน้นทำผิดคนนี้ทำผิดทำผิดอะไรมากมายแค่ไหนเขาทำผิดอะไรก็ตามไม่สำคัญเลยนะครับเมื่อซาตานเห็นนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะนำเอาความผิดของเราการทำผิดของเราเนี่ยไปฟ้องพระเจ้าและให้พระเจ้ามาลงโทษเราเป็นไปไม่ได้อีกแล้วนะครับเราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระโลหิตของพระเยซูมีคุณค่ามากพอนะครับที่จะสามารถทำลายล้างและหยุดการฟ้องร้องของซาตานในเรื่องเกี่ยวกับความผิดของเราได้นะฮะ และคุณค่าของพระโลหิตของพระเยซูคริสต์อีกประการหนึ่งนะครับก็คือการทำลายความคิดสำนึกผิดภายในจิตใจของเราในแต่ละวันนะฮะซึ่งหลายๆ ครั้งจิตใจของเราจะฟ้องใช่ไหมเนี่ยเธอเป็นคนบาปเนี่ยเธอทำผิดมากมายเนี่ยเธอเป็นคนที่ไม่คู่ควรแก่สวรรค์ไม่คู่ควรแก่ราชอาณาจักรของพระเจ้าไม่คู่ควรที่จะเป็นบุตรของพระเจ้าเธอเป็นคนที่ต่ำทรามเธอเป็นคนที่ทำบาปชั่วเธอเป็นคนที่ไม่ปกติเธอเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความโกรธหยิ่งผยองรักโลภกิเลสตัณหาอะไรก็ตามนะครับภายในจิตใจของเราจะมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ฟ้องเรานะที่พยายามทำให้เราเนี่ยเกิดความท้อใจมีจิตสำนึกที่ผิดบาปมากๆเกิดน้อยใจมีปมด้อยในฝ่ายวิญญาณนะครับเราจึงไม่กล้าที่จะยืนขึ้นดำเนินชีวิตในความกระตือรือร้นในการมีส่วนที่จะรับใช้พระเจ้าในท่ามกลางคริสตจักรและก้าวเดินต่อไปในทางแห่งความเชื่อและการอยู่เพื่อให้พระเยซูคริสต์เนี่ยใช้ชีวิตของเราเพื่อเกิดผลถวายเกียรติแด่พระองค์ในแต่ละวันนะครับสรุปนะฮะคุณค่าของพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เนี่ย 1. ทำให้พระเจ้ายกโทษให้เรา ทุกวันทุกเวลาทุกครั้งที่เราสารภาพบาปต่อพระเจ้านะครับ และ2นะครับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เนี่ยสามารถทำให้เรานะครับมีใจกล้าที่จะเข้ามาหาพระเจ้าได้ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ยังไงอยู่ในสภาพแบบไหนมีความบาปมากมายเท่าไหร่นะครับไม่สำคัญเลยนะฮะพระโลหิตของพระเยซูทำให้เราเนี่ยมีใจกล้านะครับที่จะเข้ามาหาพระเจ้าและพระเจ้าก็จะต้อนรับเรานะฮะและอีกประการหนึ่งนะครับพระโลหิตของพระเยซูสามารถหยุดยั้งและทำลายการฟ้องร้องของซาตานเมื่อเราทำผิดเมื่อใครทำผิดมันไม่สามารถที่จะนำเอาความผิดของเราไปฟ้องต่อพระเจ้าและให้พระเจ้าเนี่ยมาลงโทษเรามันทำไม่ได้อีกแล้วครับผมขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์เป็นทนายความเป็นมหาปุโรหิตเป็นผู้ที่อยู่ฝ่ายเราและทำให้เราเนี่ยกับพระเจ้าเป็นฝ่ายเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับพระเจ้ามองเราทุกครั้งเป็นผู้ชอบธรรมแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วต่อสายพระเนตรของพระองค์นะฮะมารซาตานจึงไม่สามารถที่จะนำเอาเรื่องเกี่ยวกับชีวิตฝ่ายเนื้อหนังของเราความบาปของเราการทำผิดบาปของเราไปฟ้องต่อพระเจ้าได้นะครับเพราะว่าทุกครั้งพระเจ้ามองมาที่เราพระเจ้าเห็นว่าเราเป็นคนใหม่อยู่ในสภาพของการเป็นคนบริสุทธิ์ชอบธรรมต่อสายพระเนตรของพระองค์และอีกประการหนึ่งนะครับคุณค่าของพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นะครับก็คือกำจัดความกลัวความคิดภายในใจที่รู้สึกว่าผิดบาปมากๆนะครับมีปมด้อยในฝ่ายวิญญาณไม่กล้าที่จะยืนหยัดอยู่เพื่อให้พระเจ้าใช้เราไม่กล้าที่จะเข้าไปมีส่วนในคริสตจักรในการรับใช้เพราะว่าเราเห็นว่าชีวิตของเราเนี่ยในอดีตเรามีความบาปอย่างเหลือล้นนะครับสำหรับพระเจ้านะครับเราขอบพระคุณพระเจ้าที่มีพระโลหิตของพระเยซูที่ตั้งไว้เนี่ยและพระเจ้านะครับไม่เคยมองอดีตของเราพระเจ้าไม่เห็นความผิดพลาดของเราพระเจ้าไม่มองว่าเราเนี่ยป่วยแค่ไหนในฝ่ายร่างกายฝ่ายเนื้อหนังนะครับสำหรับพระเจ้านะครับพระเจ้าทำงานทุกวันเพื่อช่วยเรานะฮะให้เติบโตในชีวิตใหม่ในพระคริสต์ให้เกิดผลฝ่ายวิญญาณแต่สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องเลิกกลัวพระเจ้าและเลิกคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีปมด้อยเลิกคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่เหมาะไม่คู่ควรกับสวรรค์ไม่เหมาะที่จะเป็นบุตรของพระเจ้านะครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่จะมาถึงการเข้าใจ ในคุณค่าของพระโลหิตของพระเยซูคริสต์อย่างครบถ้วนบริบูรณ์เมื่อเรารู้คุณค่าของพระโลหิตของพระเยซูแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาการเชื่อฟังเอาการเลิกทำบาปเอาชีวิตที่ดีที่น่ารักของเราเนี่ย เข้ามาหาพระเจ้าหรือมาสารภาพบาปต่อพระเจ้ามาเสนอตัวต่อคริสตจักรรับใช้พระเจ้าไม่ครับผมสำหรับพระเจ้านะครับพระเจ้ามองเราใหม่พระเจ้ามองเราดีพระเจ้ามองเราเป็นคนที่น่ารักพระเจ้ามองเราเป็นคนที่ชอบธรรมในพระคริสต์นะครับ คำว่าในพระคริสต์นะครับมีคุณค่ามากมายเหลือเกินสำหรับชีวิตคริสเตียนนะฮะถ้าหากเราเข้าใจคำว่าในพระคริสต์เนี่ยเราจะดำเนินชีวิตอยู่อย่างมีความสุขและมีสันติสุขกับพระเจ้ามีความสงบสุขกับพระเจ้าเราไม่กลัวพระเจ้าอีกเราได้คืนดีกับพระเจ้าและเราเป็นหนึ่งในพระเจ้าเป็นหนึ่งกับพระเจ้าและพระเจ้าก็เป็นหนึ่งกับเราอยู่ในเรานะฮะและถ้าหากเรา และถ้าหากเราเอาชนะความคิดเดิมรับการเปิดตาจากพระเจ้าแล้วเนี่ยพระเจ้าก็จะสามารถทำงานในชีวิตของเราอย่างต่อเนื่องและเราก็จะกลายเป็นบุตรที่รักของพระองค์ด้วยการดำเนินชีวิตใหม่และเติบโตเกิดผลถวายเกียรติแด่พระเจ้าซึ่งผลของชีวิตใหม่ของเราก็คือพระเยซูคริสต์เป็นคนทำแทนได้ในที่สุดนะฮะแต่ถ้าหากเรากลัวพระเจ้าเรามีปมด้อยเราคิดเรื่องความบาปความผิดของเราเราเกิดท้อใจไม่กล้าเข้ามาหาพระเจ้าคิดว่าเราเนี่ยไม่เหมาะไม่คู่ควรแก่การเป็นบุตรพระเจ้าโอ้เราเนี่ยเป็นคนที่ช่างน่าสมเพชเหลือเกินอันนี้ไม่ครับผมให้เรายืนหยัดนะครับมีใจกล้านะฮะที่จะเข้ามาหาพระเจ้าทางพระโลหิตเมื่อเราทำบาปเมื่อไหร่สารภาพทันทีพระเจ้าก็จะยกโทษให้เราทันทีนะครับและเมื่อซาตานมาบอกว่าแกเป็นคนผิดแกเป็นคนบาปแกเป็นคนชั่วแกเป็นคนป่วยแกไม่ปกติเหมือนคนอื่นเขาแกมันไม่เหมาะสมที่จะเป็นบุตรของพระเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้านะครับเราบอกว่าเนี่ยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ตั้งไว้แล้วเพื่อให้เรานะครับที่จะกล้ายืนหยัดอยู่อย่างผู้ชนะเรากล้าที่จะเข้าใกล้พระเจ้าสนิทในพระคริสต์ชื่นชมยินดีอยู่ในความเชื่อและรับการหล่อเลี้ยงรับน้ำแห่งชีวิตรับพระวิญญาณบริสุทธิ์รับการเติมเต็มให้เต็มล้นนะครับในแต่ละวันและเรานะครับยืนอยู่ในฐานะของบุตรพระเจ้าไม่มีใครอีกแล้วนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยออกห่างจากพระเจ้าและอยู่ไกลพระเจ้าไม่สามารถที่จะรับชีวิตรับน้ำมันรับน้ำแห่งชีวิตรับพระพรฝ่ายวิญญาณทุกประการที่พระเจ้าสัญญาที่จะให้เราแล้วนะครับผ่านทางพระเยซูเรามีคุณค่าเท่ากันทุกคนที่เป็นบุตรของพระเจ้าที่มีความเชื่อในพระเยซูนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราที่จะเอาชนะความคิดเดิมความคิดที่เมื่อก่อนเรากลัวพระเจ้าเรารู้สึกว่ามีปมด้อยจะเป็นยังไงก็ตามนะครับเราขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าเรามองเห็นคุณค่าของพระโลหิตของพระเยซูอย่างครบถ้วนบริบูรณ์แล้วนะครับขอพระเจ้าช่วยเรานะฮะที่จะเอาชนะความคิดเดิมและชีวิตในพระคริสต์ของเราจะมีความหมายและการดำเนินชีวิตในพระองค์เนี่ยและการดำเนินชีวิตในพระองค์นะครับก็จะไม่ต้องมีภาระหนักอยู่ภายในจิตใจของเราเหมือนเมื่อก่อนนะครับ